สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมทุกท่านครับถ้าเกิดเราพูดกันถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์สงครามเย็นเนี่ยเราก็จะนึกถึงอะไรบ้างนะครับนึกถึงสงครามเกาหลีนึกถึงสงครามเวียดนามอเมริกาโซเวียตหรือไม่ก็นาโต้ถูกไหมครับซึ่งถ้าพูดกันถึงนาโต้เนี่ยทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นการรวมกลุ่มนะครับของประเทศฝั่งตะวันตกเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางทหารจากประเทศคอมมิวนิสต์นั่นเองซึ่งสมาชิกหลักๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเทศในยุโรปไม่ว่าจะเป็นนะครับอังกฤษสเปนเยอรมันตะวันตกและฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยได้มีช่วงหนึ่งนะครับที่ถอนตัวออกจากนาโต้ในยุคที่สงครามเย็นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ากำลังเดือดปุดๆเลยและฝรั่งเศสเนี่ยออกไปทำไมกันล่ะเดี๋ยววันนี้แหละครับเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยซึ่งนะครับถ้าเกิดเราจะมาพูดกันเรื่องการถอนตัวของฝรั่งเศสเนี่ยจะพูดว่าถอนตัวซะทีเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับมันคือการลดระดับความร่วมมือทางทหารต่อนาโต้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังเป็นสมาชิกของนาโต้อยู่ครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะออกจากกองบัญชาการกองทัพร่วมนะครับของนาโต้ซึ่งนำโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งไอกองบัญชาการกองทัพของนาโต้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า NATO Command Structure นะครับมันมีไว้เพื่อเป็นศูนย์บัญชาการกลางของกองทัพทั้งหมดที่อยู่ในสนธิสัญญานาโต้นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นคำสั่งทางทหารที่กระทบระดับภูมิภาคเนี่ยนะครับก็จะมาจากหน่วยบัญชาการหน่วยนี้แหละซึ่งทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันเนี่ยนะครับคือการประสานงานของกองทัพต่างๆเพื่อป้องกันยุโรปจากภัยคุกคามของพวกโซเวียตนั่นเองครับผมเอาล่ะทีนี้เรากลับมาดูฝรั่งเศสกันดีกว่านะครับว่าทำไมฝรั่งเศสถึงต้องถอนตัวออกจาก Command Structure ด้วยล่ะในเมื่อฝรั่งเศสเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับโอ้โหยืนเคียงข้างฝั่งโลกเสรีมาในทุกสงครามเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2หรือแม้กระทั่งสงครามเกาหลีเนี่ยนะครับทำไมอยู่ๆเนี่ยฝรั่งเศสถึงเลือกที่จะลดระดับความร่วมมือลงมาล่ะครับผมเราเนี่ยได้สรุปเหตุผลมาให้นะครับ2ข้อใหญ่ๆเลยที่จะอธิบายเนี่ยนะครับเรื่องราวทั้งหมดซึ่งเรื่องราวของเราเนี่ยนะครับมันต้องย้อนกลับไปในปี 1957 ก่อนเลยนะครับปีนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นปีที่นาโต้เนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาภายในเนื่องจากว่าฝรั่งเศสที่ตอนนั้นเนี่ยมีประธานาธิบดีคือนายพลชาลส์เดอโกเนี่ยนะครับไม่พอใจอเมริกากับอังกฤษเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มองฝรั่งเศสว่ามีความสำคัญทางทหารเท่ากับประเทศของพวกเขาเองโดยที่ตำแหน่งผู้นำทางการทหารของนาโต้เนี่ยนะครับตำแหน่งประจำเลยจะเป็นของอเมริกาครับผมส่วนตำแหน่งรองเนี่ยก็จะเป็นของอังกฤษซึ่งประธานาธิบดีชาลส์เดอโกก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่แฟร์ไหมเพราะฝรั่งเศสเนี่ยก็ร่วมรบกับพวกคุณมาในทุกสงครามสำคัญสำคัญเลยทำไมเราเนี่ยถึงไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแบบนี้บ้างทำไมอำนาจของเราเนี่ยถึงไม่เท่าพวกคุณซึ่งเขาก็คิดนะครับว่าแบบนี้เนี่ยแปลว่าอเมริกากับอังกฤษเนี่ยแอบ back channel กันคุยกันหลังบ้านโดยที่ฝรั่งเศสไม่รู้หรือเปล่าอย่างนี้เนี่ยจะไปไว้ใจได้ยังไง ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยจึงเริ่มนะครับได้ทำการถอยห่างออกจากนาโต้ซึ่งก้าวแรกของเขาเนี่ยคือการถอนทัพเรือเมดิเตอร์เรเนียนฟลีตออกจากกองบัญชาการกลางของนาโต้ที่นำโดยสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆเลยนะมันแสดงถึงการแตกคอกันเองนะครับของประเทศยักษ์ใหญ่ในนาโต้นอกจากนี้เนี่ยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยยังสั่งห้ามนะครับไม่ให้สหรัฐอเมริกาหรือประเทศใดๆก็ตามในนาโต้เนี่ยเอาหัวรบนิวเคลียร์มาติดตั้งในประเทศฝรั่งเศสเด็ดขาดเลยนะครับผมด้วยเหตุนี้เนี่ยฝรั่งเศสจึงเลือกตัดสินใจที่จะใช้นโยบายพึ่งพาตัวเองทางการทหารเนี่ยในการป้องกันภัยรุกรานจากต่างชาตินะครับแต่นี่เนี่ยไม่ได้แปลว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะออกจากนาโต้ไปเลยหรือว่าจะไปเข้าร่วมกับฝั่งโซเวียตอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับผมเขาแค่คิดว่าควรจะลดระดับลงมาเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการบัญชาการนะครับร่วมกับอังกฤษและอเมริกาด้วยเหตุผลนี้เนี่ยนะครับชาลส์เดอโกเนี่ยเลยคิดว่าฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะเสียผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมถ้าเกิดต้องอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเขาจึงตัดสินใจที่จะถอนกำลังทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทัพอากาศทัพเรือทัพบกออกจากการบัญชาการของนาโต้ทั้งหมดเลยในปี 1966 และมากไปกว่านั้นนะครับไม่อนุญาตให้กองกำลังติดอาวุธจากประเทศใดๆก็ตามเนี่ยเข้ามาเหยียบพื้นดินของฝรั่งเศสเลยด้วยคือเรียกได้ว่าการมีฐานทัพและประจำการอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศสเนี่ยเป็นที่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับเป็นใจกลางทวีปยุโรปเลยและหากเกิดการรุกรานขึ้นมาจริงๆเนี่ยและกองทัพแดงเนี่ยนะครับได้ผ่านเยอรมันตะวันออกเข้ามายังตะวันตกแล้วเนี่ยการป้องกันการเตรียมพร้อมมันอาจจะไม่ทันการนะครับเพราะว่าหากไม่มีฐานประจำการอยู่ในฝรั่งเศสแล้วเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องรับมือกับการเปิดฉากการโจมตีของกองทัพแดงเพียงลำพังนะครับกว่าที่กำลังเสริมจากนาโต้จะเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทันการแล้วก็ได้ครับผมเพราะถึงแม้ว่าชาลส์เดอโกเนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยจะลดระดับลงมาเนี่ยนะครับแต่เขาก็ได้ให้คำสัญญาว่าถ้าเกิดการรุกรานจากฝั่งของโซเวียตขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็จะกลับเข้ามานะครับอยู่ใน Command Structure นี้แต่ว่าเทียบกับการที่มีกองทัพอเมริกันกองทัพอังกฤษประจำการอยู่แล้วเนี่ยนะครับการที่ให้ทหารต่างประเทศนี่ออกไปหมดเลยเนี่ยกว่าจะเดินทางกลับเข้ามานะครับกว่าจะตั้งฐานบัญชาการใหม่เนี่ยมันก็ใช้เวลาใช่ไหมครับซึ่งเวลาเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการศึกการสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผมสรุปเลยนะครับเหตุผลสำคัญที่ฝรั่งเศสออกจากการบัญชาการทางทหารของนาโต้เนี่ยก็มี1นะครับผมฝรั่งเศสเนี่ยคิดว่าอเมริกาและอังกฤษไม่ให้ความสำคัญกับเขาเลยนะครับเขาคิดว่าตัวฝรั่งเศสเองเนี่ยควรจะเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นหัวหอกสำคัญของนาโต้เช่นเดียวกับอเมริกาและอังกฤษจึงเกิดการไม่ไว้ใจขึ้นนะครับส่วนเหตุผลที่2เนี่ยจะเป็นเหตุผลที่สืบเนื่องจากข้อแรกนะครับผมเพราะถ้าเกิดฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่จะสามารถบัญชาการได้เช่นเดียวกับอังกฤษและอเมริกา เขาก็กลัวนะครับว่าประเทศของเขาเนี่ยจะโดนเอาเปรียบ และถ้าเกิดเกิดการรุกรานขึ้นมาเนี่ยฝรั่งเศสก็ต้องตกเป็นเป้าหมายแรกแน่นอน ด้วยการที่ไม่ไว้ใจนาโต้เนี่ยฝรั่งเศสก็คิดว่ากูต้องปกป้องตัวเองแล้วแหละ เลยเลือกที่จะถอนกำลังทั้งหมดเนี่ยนะครับออกจากการบัญชาการของนาโต้แล้วก็มาควบคุมซะเองนะครับผมหรือเรียกง่ายๆเนี่ยคือการพึ่งพาตัวเองทางทหารนั่นเองนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับเหตุผลที่เราหามาให้เนี่ยพอที่จะ make sense ไหมครับถ้าเกิดใครคิดว่ามีเหตุผลอื่นเพิ่มเติมมาอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมเสริมกันได้เลย วันนี้ผมเจษก็คงต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ